ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับเชมอีกครั้งนะคะ ในช่องชาชาเอมค่ะ คลิปวิดีโอของเชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ DIY เปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองที่บ้าน ซึ่งการเปลี่ยนสีผมของเชมในวันนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนสีผมทั้งหัวนะ จะเป็นการเปลี่ยนสีผมแบบ ombre นั่นเองนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้เนาะหรือว่าการเปลี่ยนสีผมแบบไล่เฉดสีนั่นเองนะคะทุกคน แล้วผลิตภัณฑ์ที่เชมนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะทุกคน L'Oreal Paris Colorista Ombre นะคะ เป็นแบบ bleach เนาะนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะทำให้ผมเรานะคะ จากที่เข้มๆเท่ากันเนี่ย มีการไล่เฉดสีนะคะ จากเข้มมาอ่อนนะ เขาเคลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นกันนะ ว่าจะออกมาหน้าตาอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปของเชมเป็นครั้งแรกเลยวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องชาชาเอ็มกันด้วยนะ เอาละค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเชมขอแนะนำอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะคะ ว่าการเปลี่ยนสีผมของเชมในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนาะเริ่มจากชิ้นที่1นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Developer Cream นะคะ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น bleaching powder นะคะแบบนี้เลย ส่วนชิ้นที่ 3 ก็จะเป็น lightening cream นะคะ ที่เดี๋ยวเราจะผสมลงไปนะ รวมกับชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 นะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 4 ก็จะเป็น conditioning shampoo นะคะ ชิ้นที่ 5 ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ DIY brush นะคะทุกคน แล้วก็ชิ้นที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นฝาปิดแบบเรียบนะคะนี่ แล้วก็ชิ้น7ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ gloves นะ และชิ้นที่ 8 ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ instruction sheet นะทุกคน8 ชิ้นนะคะ และอันนี้ส่วนตัวของชะเอมนะ ชิ้นที่ 9 นะคะ เราก็จะต้องมีอะไรคะทุกคน timer นะคะ ซึ่งเขาก็แจ้งไว้ว่า time total เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25-45 นาทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะให้สีออกมาแบบเข้มหรืออ่อนมากแค่ไหนนะ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 10 ของเจมนะคะ ก็จะเป็นพวกคลิปหนีบผมอะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน เริ่มจะตื่นเต้นแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าแบบถ้าสีมันออกมาไม่ตรงใจเรานะคะ อาจจะต้องแบบโกรกสีผมใหม่ทั้งหัวนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 1 ก็จะเป็น developer cream นะคะ เราก็จะหมุนฝา อันนี้ออกนะ แล้วเราก็จะผสม bleaching powder ลงไปนะคะ ต้องระวัดระวังนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดตามรอยประนี้เลยนะคะ เทเบอร์ 2 ลงไปในเบอร์ 1 นะคะ นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาก่อนนะคะ เราจะผสม ชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 2 ลงไปก่อนนะ ยังไม่ใส่ชิ้นที่ 3 นะคะ ตาม instruction sheet นะคะ เขาก็บอก 1 และ 2 นะคะ แล้วเราก็ shake well นะ make sure ว่าฝาแน่นนะคะ แล้วก็เช็คห่างจากตัวเราสักนิดนึงนะคะทุกคน นะ จะได้ไหมเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะคะ น่าจะเข้ากันแล้วค่ะทุกคน นี่พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่นี่ lightening cream นะคะนี่ number 3 ลงไป อันนี้เขาปิดอยู่นะคะ เราก็ใช้ส่วน แล้วเราก็จะบีบเข้าไป บีบให้หมดหลอดเลยนะ ให้หมดเลยนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ กลิ่นน้ำยาย้อมผมเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน ปิดฝานะคะ ก็ยังเป็นฝาแบบเรียบอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เช็คค่ะทุกคน น่าจะได้แล้วนะคะทุกคนปวดแขนมาก นะ หลังจากนี้นะคะเชมจะกลับมาใส่ถุงมือนะ และเชมก็จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณ 40 นาทีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าสีจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เราก็จะนี่เปิดฝา เรียบนี้ออก แล้วเราก็จะใส่ฝานี้เข้าไปแทนนี่ นี่นะคะเชมก็จะใช้แปรงอันนี้นะ เชมมีที่ครอบหูนะคะทุกคนนี่ นะ ป้องกันแบบว่า น้ำยาเข้าหู นี่ครอบไว้นะคะ เราก็จะบีบน้ำยาลงไป ให้ทั่วเลยนะคะนี่ มาเลยค่ะ เติมเข้าไป ประมาณนี้ ไปต่อครึ่งสองกันเลยนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็คือแบบเราก็กะว่าแบบเชมก็จะเอาช่วงแบบพวกช่วงกลางๆผมนะคะ เดี๋ยวเชมจะแบบว่า ขอทำเป็นแบบช่อๆนะ เดี๋ยวยังไงเชเอมเนี่ยก็จะพักผมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
2 hours later.
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เชมไปล้างผมสระผมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ finish look ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่มีความแบบบลอนด์เล็กๆน้อยๆนะนี่ให้ดูแบบนะ แสงธรรมชาติกันเลยนะคะนี่ก็ไม่ได้บลอนด์จ๋าอาจจะเพราะว่าเชมไม่ได้ทิ้งเวลานานมากพอหรือว่าอาจจะใช้สีไม่ได้หมดนะเราก็แบบไม่อยากจะให้มันดูแบบว่าโดดจนเกินไปนะคะแต่ก็ถือว่าประทับใจนะแล้วก็ชื่นชอบนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะสีที่ออกมานะก็จะไล่เฉดสีนะคะด้านบนเชมจะออกไปทางสีน้ำตาลนะแล้วก็จะมีความแบบบลอนด์เล็กๆน้อยๆนะคะในส่วนของช่วงด้านล่างเนาะนี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถือว่าชื่นชอบนะคะทุกคนถือว่าโอเคนะมีความแบบนะแบบบลอนด์เล็กๆนะคะแบบเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนชอบมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถลองไปหาซื้อกันได้นะคะ L'Oreal Paris Colorista Bleach นะเป็นแบบ ombre แบบนี้นะคะนี่ถือว่าใกล้เคียงกับเขาไหมอะทุกคนเนี่ย คล้ายๆเขานะเห็นไหมเราก็มีความแบบไล่เฉดสีนะคะมีแบบแต้มๆแบบบางจุดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน